ช่องสเครีผี ก่อนจะไปรับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เมืองนิวออร์ลีน New Orleans รัฐหลุยเซียนา สหรัฐอเมริกา นิวออร์ลีน New Orleans เป็นเมืองท่าสำคัญของสหรัฐอเมริกา เป็นเมืองที่รู้จักในสถาปัตยกรรมฝรั่งเศสอันโดดเด่น และยังขึ้นชื่อที่สุดในอเมริกาเรื่องผีดุ ชาวเมืองต่างเคยได้ยินเรื่องเล่าหรือได้เห็นสิ่งประหลาด ที่น่าสะพรึงกลัวในสารพัดรูปแบบทั้ง เรื่องการตายของคนจำนวนมาก หลุมศพที่มีให้เห็นกลาดเกลื่อนที่ดูดเลือดไปจนถึงลัทธิพ่อมดหมอผีวูดู นั่นเพราะเคยมีโรคระบาดร้ายแรง อหิวา และไข้เหลืองที่ฆ่าชีวิตชาวเมืองไปทีละหมื่น แต่ผีที่หลายคนรู้จักก็คือมารี ลาโว ผู้นำลัทธิวูดูที่มีชื่อเสียงในปี หนึ่งพันแปดร้อย ที่ให้ได้รับความศรัทธาอย่างแรงกล้าของที่นี่ กล่าวกันว่าเธอทราบความเคลื่อนไหวทั้งหมด และทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในเมืองได้ง่ายๆ เธอทำให้ผู้คนในลัทธิหันมานับถือพระแม่มารี และยังนำพิธีปฏิบัติของชาวแคทอลิกเข้ามาใช้ในลัทธิวูดู ทุกวันนี้อิทธิพลของมารีและลูกสาวที่มีต่อเงามืดแห่งลัทธิวูดู ในเมืองนิวออร์ลีนยังไม่จางหายไปทั้งคู่ถูกฝังคู่กันในสุสานสอง ชั้นทำจากหินสีขาวที่แท่นฝังศพหมายเลขหนึ่งในสุสานเซนต์หลุย ส่วนสถานที่แห่งผีดุของที่นี่ก็คือ บ้านหรูหราซึ่งเป็นสมบัติตกทอดของเดลฟีนลอรี ในปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด เธอเป็นสาวอเมริกันชั้นสูง และน่าจะเป็นฆาตกรต่อเนื่อง ว่ากันว่าเธอทรมานทำให้พิการ และฆ่าทาสตายไปกว่า หนึ่งร้อยศพ จนกระทั่งในปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสี่ ได้เกิดเหตุไฟไหม้ขึ้น เมื่อนักดับเพลิงเข้าไปก็พบทาสทั้งชาย และหญิงถูกล่ามโซ่บ้างขังในกรงสุนัขบ้าง บางคนถูกทำให้เสียโฉมบางคนถูกตัดทั้งแขนและขา อีกจำนวนหนึ่งถูกเย็บปากติดกันเพื่อให้อดอาหารตาย แต่เธอคนนี้กลับรอดพ้นจากความผิด เพราะเธอมีญาติเป็นผู้ว่าที่ร่ำรวยแต่ที่แน่ๆคฤหาสน์ดังกล่าวได้มีสิ่งที่หลายคนพบเห็นในตัวบ้านเช่น วิญญาณหลอนพร้อมทั้งเสียงกรีดร้องและเสียงหวดของแส้เป็นระยะระยะ สเครีผี ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ